เออ พี่ร้องเพลงแล้วเต้นโอเคปะ
ครับ
เต้นแบบเต็มที่เลยนะโชว์สเต็ปเลยนะ สาวๆที่จะขอเบอร์ไว้เลยนะครับเนี่ยอนาคตอาจจะเป็นเดอะสตาร์ได้นะเตรียมตัวเต้นนะสามสี่คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย สุดยอดมากโอ้โหปรบมือหน่อยครับ นี่แค่น้ำจิ้มนะครับเนี่ยใช่ครับยังสนุกขนาดนี้เลยวันนี้น้องๆทุกคนน่ารักมากเดี๋ยว
เอาเอางี้แล้วกัน
จะให้อะไรต่อ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
มอบให้น้องบิวเลยไหมมอบเลยไหมครับ
เอาโฉนดมาด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าจะมอบให้
อ๋ออ๋อได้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 ครับ
ครับผมอ่ะเพลงร้องเพลงให้ฟังดีกว่า นะครับเดี๋ยวนะครับเปิดซาวแป๊บนึงนะครับ
อ้าวนะครับขอเสียงอีกครั้งหนึ่งมอบให้น้องบิวครับ